วัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Puri JDM นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวกัน เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ ลองตามผมมา เร็วๆนี้เราจะมีช่วงพิเศษช่วงใหม่นะครับ จะมีสาวๆมานั่งกับเราบนรถด้วยนะครับ แล้วก็มีการคุยกันเนาะ เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนะครับ ใครสนใจ อยากเห็นสาวโสด หน้าตาน่ารักน่ารักนะครับ เป็นคนจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เส้นเพชรเกษมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ร้าน Toonsport กัน วันนี้พาไปเที่ยวร้านทูนดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ร้านนี้มีแต่ของดีของแท้ Recaro Brembo รับรองว่าถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับ ถนนเส้นเพชรเกษมผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะ เมื่อก่อนนี่มาเส้นนี้นี่สมัยใส่สตั๊ดนี่โอ้โหสั่นไปทั้งตัว ร้านอยู่ตรงเพชรเกษม 48 เลยนะครับ ขึ้น BTS มาก็ได้นะถ้าสะดวกสำหรับ BTS 48 นะครับ ซอยเพชรเกษม 31 เนาะเรากำลังจะถึงร้านทูนแล้วเรากำลังเข้าไปแล้วนะครับ วันนี้ดูซิมีรถบ้างโอ้โห รถเพียบเลยนะครับ
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down.
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Puri JDM ครับ มาถึงแล้วร้าน Toonsport อีกหนึ่งร้านที่ผมชอบมา เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูข้างในกันเนาะว่ามีอะไรบ้างครับ ที่สำคัญร้านนี้ ของแท้แน่นอนเยอะด้วยนะ เย้ เข้าไปดูกันเลย
But I circled the drain in my mind. I can't
แต่ละอย่าง ไม่ธรรมดาแน่นอน อันนี้ผมชอบมากเลยครับ เก้าอี้ไว้สำหรับทำงาน โอ้โห อยากได้สักอันนะ ได้นั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยมันจะสบาย โอ้โห มันสบายมากครับ เดี๋ยวสักหน่อยต้องจัดแล้วนะครับ พามาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าToonsport เป็นตัวแทนของ Recaro นะครับ แล้วก็ Brembo ด้วยนะครับ แล้วก็อีกหลายๆแบรนด์ แต่ที่เด่นๆ ดังๆเลยก็เป็นนี่ เห็นไหมสวยงามมากนะครับ นั่งสบายเบาะทำงาน อย่างดีนะครับ ช่วยบอก แฟนผมที่บ้านด้วยว่าผมอยากได้มากแบบนี้นะครับ Recaro CS รุ่น Limited นะครับตัวนี้โอ้โหหนวกเล็งสวยงาม กระชับด้วยปีกสูง ทีเด็ด ทีเด็ดนี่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 ให้ดูทีเด็ด โอ้โห เห็นไหมมองเห็นไหมครับ เพื่อนๆ ของแท้นี่งดงามเสมอ สวยจริงๆ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับเฮียมีเต็มโกดังเลย คืออยากจะบอกว่า Recaro แม่งนั่งสบายอะ คือถ้าคุณได้ลองแบบใช้เบาะ Recaro แล้วแบบ คุณจะกลับไปนั่งเบาะเดิมไม่ได้อะผมตั้งแต่ผมใช้เบาะ Recaro มาใช่ปะเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ไง ผมก็ไปซื้อของมือสองซื้ออะไรบ้าง พอผมรู้แล้วเบิกที่ Toonsport เบิกใหม่ๆ แกะกล่องหอมๆเลยนี่แบบ feeling แม่งดีอะแล้วราคาแม่งแบบ ผมมองว่าแบบราคามัน สูงกว่าเบาะมือสองนิดเดียวเองอะผมว่าแบบสุดยอดนะนั่งสบายผมชอบมาก ผมนี่ ชอบมากว่าแวะเวียนมาผ่านนั่งแวะมาเที่ยวเนาะไม่ซื้อก็ขอเขามานั่งดูก็ยังดีนะถ้าใครชอบรถแบบผมเรื่องรถนะ อะไรที่สนุกมากเลย เดี๋ยวเราไปดูเบรกกันดีกว่านะครับ เบรกผมรถที่ผมใช้อยู่ตัว B-M4 นะครับผมก็เบิกที่นี่แหละ เพราะว่าผมมั่นใจ เราเบิกของกับ Toonsport เพราะว่าเขาเป็นตัวแทน แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่เบรกนะครับ Brembo มีทุกรุ่น ของแท้แน่นอน นี่ดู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  นี่เบรกตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ B-M4 Pot นะทำแบบมาตรงรุ่นสำหรับ Civic จาน345 ขาตรงรุ่นเป๊ะ ไม่ต้องไปดัดแปลง ไม่ต้อง CNG ครับทำมาตรงรุ่น มีกล่องมีใบครบนะครับ โคตรสวยงาม ดูซะก่อนจานแท้เป็นยังไง นะครับ จาน Brembo แท้ๆเลยเนาะ เดี๋ยววันไหนผมจะขอทำรีวิวแกะกล่อง Recaro แกะกล่อง Brembo ดูนะครับ แต่ตอนนี้ขอเก็บเงินไว้เบิก ตัวใหม่ก่อน นี่ตัว GT นะ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ก็เป็นใส่เยอะ มีคนใส่เยอะนะครับ ซึ่งงานแท้ดู งานแท้ความละเอียดนะครับ สี ที่แน่ๆไม่เหมือนพวกของปลอม ดูจานวัสดุเนี่ย คือภายนอกอาจจะดูเหมือนกันแต่ว่าถ้าของแท้เนี่ย วัสดุมันต้องได้มาตรฐานและดูจากโรงงานของ Brembo นะครับ โรงงานแท้ๆแบบ สุดยอดจริงๆก่อนนั้นนะผมเคยจะใช้เบรก อีกแบรนด์หนึ่งแต่พอผมนั่งทำการ search ใช่ป่ะแล้วแบบผมไป search เบรกตลาดรุ่นหนึ่งที่แบบคนใช้กันเยอะๆผมก็ชอบนะ ผมมาคิดถึงแบบเรื่องราคาขายต่อแต่พอผม search ถึงโรงงาน Brembo อ่ะ พอเห็นโรงงานแล้วแบบถ้าเราเรื่องเบรกเราตัดสินใจ Brembo อ่ะเนี่ยมันคือสุดยอดแล้ว นะครับ6 pot 4 pot สำหรับล้อหลังเนาะ มีเบรกหลายรุ่นซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามี ยี่ห้อรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวขอไป ทำการบ้านแล้วเดี๋ยววันไหนจะมาถ่ายทำแบบให้ละเอียดละเอียดกว่านี้วันนี้เป็น teaser นะครับ พาแวะมาเที่ยวร้าน Toonsport นี่สีดำโคตรสวย ดูซะก่อนโอ้โห ของแท้นี่มัน สวยจริงๆนะครับ แค่กล่องของแท้ของปลอมผมดูแล้วมันก็ต่างกันแล้วนะ สีน้ำเงินก็มีนะครับน้ำเงินแท้ๆไม่ใช่แบบไปทำเนาะ น้ำเงินแท้ๆโรงงานดู ไม่ใช่เบรกบิวนะครับปั๊มเปิมใหม่เวลาเบรกบิวเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาใส่อะไรมาให้บ้างเนาะ แล้วเราจะยังเรียกว่ามันเป็น Brembo หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆในเบิกใหม่ๆอย่างเงี้ย feeling มันได้ว่ะ ดู ของแท้ๆนะครับเดี๋ยวผมขอไปศึกษาวิธีการดูเนาะ จากเว็บเมืองนอกเลยผมจะมา บอกเพื่อนๆกัน โอ้โหมีสีนี้นะครับสีนี้เด็ดมากสีนี้เด็ด นะครับโอ้โหมีทุกรุ่น สวยงาม คือบางทีเราดูตัวอะไหล่อะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถเห็นได้ด้วยนะว่าข้างในมันเป็นยังไงถ้าเบรก Brembo แท้ๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นอีกอย่างที่ผมมีก็คือ ผมซื้อไปนะครับ2กล่องเลยนะครับผมไว้ท้ายรถผม ของมันต้องมีสำหรับคนรัก Mugen นะผมเอาไว้ใส่รองเท้านะมันจะได้ดูไม่รก สามารถสั่งซื้อได้ที่นี่ครับถูกกว่าซื้อในเน็ตแน่นอนผมเห็นคนขายในเน็ตขายกันโคตรแพงเลย ผมมาเบิกที่นี่ดีกว่านะครับ Toonsport เป็นตัวแทนของ Mugen ด้วยนะครับ ของเยอะของเยอะของเยอะ นี่คืออะไรเอ่ย oil cooler นะ oil cooler ยี่ห้อ B&M น่าจะของอเมริกา เดี๋ยวมาดูมุมนี้บ้างนะครับ สำหรับสายออฟโรด 4 wheel นะครับสุดยอดโช้ค FOX นะ พอดีผมไม่เคยมีรถแนว ยกสูงว่ะ แต่ถ้ามีผมว่าผมคงต้องใส่ FOX นั่นแหละ นะครับดูแล้วแบบแม่งคุณภาพได้ นะ คือของเยอะมากนะครับ โอ้โห กระเป๋า Brembo แท้ๆอยากได้ โคตรสวย สวยมากสวยมากนี่แค่พามา teaser นะครับ โอ้โห Sales Award ของ Recaro นะครับ จากบริษัท Recaro แท้ๆเลยเนาะ นะครับ นี่อันนั้นผมเคยถามเจ้าของร้านเนี่ยผมชอบมากตัวนี้ Recaro ตัวเล็ก อยากได้ไว้โชว์ที่บ้านบ้างเหมือนกันนะครับโอ้โห ใส่ belt นี่ต้องจัด ขอบอกผมก็ซื้อที่นี่ ถูกกว่าซื้อในเน็ตแน่นอนเบิกใหม่ๆหอมๆจากญี่ปุ่นแกะคนแรกเนาะไม่ต้องไปทนใช้ของมือสอง เบาะ Recaro อ่ะแบบเป็นโมเดลอ่ะมันสุดยอดอยากได้มาก เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะนาฬิกา Recaro เจ๋งว่ะ นี่ใส่ belt หมอนรองนะครับ มีทุกสีมีทุกสี ของมันต้องมีนะปุ่ม Mugen แท้ๆหัวเกียร์ Mugen ใส่ของ Mugen อยากได้อะใส่ไปทำงานอะ สติ๊กเกอร์ Mugen กระจก Mugen ผ้าพันคอ Mugen นี่ครับตู้นี้สำหรับสาวก Mugen แก้ว Mugen โอ้อยากได้อยากได้ อันนี้อะไรของ Mugen ผมชอบมาที่ Toonsport เนาะ เวลาจะซื้อเบาะหรือซื้ออะไรอย่างเงี้ยแบบมีให้ครบมีให้เลือกทุกรุ่น ที่สำคัญเราลองนั่งได้นั่งได้แบบไม่ห่วงอะ ไปบางร้านแบบมันจะโดนห่วงนะแบบว่าเฮ้ยเราไปนั่งได้ป่าวะ ผมเข้ามานั่งทุกตัว นั่งแบบว่าอยากได้ลองไงเพราะว่าเราขับรถจริงๆเวลาเรานั่งเราชอบไหมอะไรเงี้ยเวลาเราลุกเข้าลุกออกอย่างเช่นตัวเนี้ย นะปีกมันสูงจริงมันกระชับนะแต่เรานึกถึงเวลารถของเราเตี้ยๆเราจะลุกออกเนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นนักแข่งต่อเวลาในมุมมองผมชอบปีกเตี้ยแล้วแต่คนเนาะ แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรอะหนังก็สวยดีเว้ย มาเดิมๆแบบนี้เลยนะเป็นหนังนี้เลยนะครับ ลองนั่ง feel แบบเป็นหนัง FR ได้ โอ้ยสบายว่ะ แทบหลับอะ สุดยอดมากนะครับวันนี้ก็พามาเดินเล่นเนาะ ที่ร้านทูน ของเยอะมาก แล้วก็มีพวกไฟ สำหรับสาย 4 wheel ด้วยบอกว่าสว่างมาก เนาะมีหลายรุ่นสำหรับสาย 4 wheel เขาบอกว่า ไฟ LED พวกนี้นี่ สว่างมากนะครับ นอกเหนือจากเบรกก็ผลิตภัณฑ์ น้ำมันเบรกนะต้องเลือกของแท้ โอ้นี่นะครับร้านทูน อยู่มา30 กว่าปีแล้วอะ คือตั้งแต่สมัยพี่ชายผมเรียนเราผ่านร้านนี้ประจำเลย คือเป็นร้านในฝันของวัยรุ่นทุกๆคนเลย โต๊ะรางเบาะ Recaro นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงที่ผมชอบมากเลยผมซื้อไป2อัน เก้าอี้ Recaro แล้วเพื่อนผมหลายคนก็ถามผมเนาะของ Brembo Recaro ของ FOX ก็มีนะครับ เก้าอี้เรื่องพวกนี้นี่ผมชอบมากเลยเพราะว่า ผมเอาไว้ เวลาลูกผมเรียนฟุตบอลเงี้ยผมก็จะเอาพับไว้ท้ายรถเนาะแล้วเอาไว้นั่งนะครับ ซึ่งมันนั่งสบายแล้วมันแข็งแรงแล้วเป็นพวกเก้าอี้แคมปิ้งนะครับ ใครเป็นสายเข้าแคมป์ช่วงนี้ก็แนะนำ นะผมซื้อไปสีน้ำเงิน2ตัว Recaro สวยงามแข็งแรงทุกวันนี้ใช้เบานะครับพกพาได้สะดวก มีไซส์ผู้ใหญ่ไซส์เด็ก นี่ครับ Recaro CS ตัวรุ่นนี้ผมอยากได้มาก อยากเปลี่ยนจริงๆเลยกิเลส โอ้ย ไม่ได้เปลี่ยนวันนี้แต่ขอนั่งก่อนนะครับพี่น้องไม่ไหวแล้วเทพนี่อันนี้เบาะของผมตัวนี้ของผมรุ่นที่ผมใช้อยู่ CS ตัวนี้นี่ จัดไปแค่ข้างเดียวเมื่อไหร่ แฟนผมจะอนุมัติให้ผมซื้ออีกข้างหนึ่งนะครับต้องรอหลังลูกสาวโตก่อนเนาะ นี่ตัวนี้โปรโมชั่นตัว SR7 ขอบอกว่าราคาที่ Toonsport จัดมาตอนนี้ เอาว่าใครซื้อมือสอง พิจารณาครับผมเห็นราคาแล้วผมแม่งแบบมือสองร้องไห้อะ ของแท้เบิกใหม่ๆเลยแกะกล่องเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ผมชอบนะ โอ้โหสวยงาม สวยงามสุดๆมีของดีๆตอนนี้ผมก็ลองนั่ง CS ตัวใหม่แล้วผมว่ามัน นั่งสบายตัวที่เป็นหนังงานนะ แล้วมันสวยมากเลยดูดิ ดูไปใกล้งานความปราณีตของ Recaro CS ตัวใหม่เนี่ยถ้าอยู่ใน CivicFK น่าจะสวยนะครับเพื่อนๆคิดว่าไงครับ ถ้าคิดว่าสวยผมจะได้จัดนะ ครับเพื่อนๆก็วันนี้คงจะถ่ายคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมมาลองมาเที่ยวเล่นนะครับ ที่ Toonsport นะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมชอบที่ Puri JDM ชอบมา ผ่านมาต้องแวะเวียนเข้ามาหานะครับเจ้าของร้านใจดีนะครับแล้วก็ราคาดีที่สำคัญคือแท้แน่นอน ราคาดีที่นี่คือราคาไม่เวอร์นะมุมมองผม ได้ของแท้ใหม่ๆแล้วก็คุยง่ายนะครับ ยังไงก็ลอง เข้ามาดูนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง Puri JDM ด้วยนะครับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามดูคลิปของผมนะครับ ขอบคุณร้าน Toonsport ที่ให้ผมถ่ายด้วยนะครับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ เร็วๆนี้เราก็จะมี ช่วงพิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งช่วงที่ผมกำลังคิดคอนเทนต์อยู่นะครับช่วงอยากเร็วก็เฟี้ยวมานะครับยังไงก็ ติดตามรับชมด้วยรับรองว่างานนี้สนุกแน่นอนนะครับ ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย